สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้พาเข้าป่าเก็บเห็ดดำนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมป่าเดิมทีมเดิมค่ะ เห็ดกำลังออกกำลังงามเลยค่ะ ดูค่ะดู มีให้เก็บเยอะแยะเลย เก็บค่ะเก็บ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  นี่เลิกโบสถ์นะคะ นี่เลิกโบสถ์วันอาทิตย์ ก็กี่โมงละตอนนี้ ถึงป่าก็บ่ายสาม บ่ายสามแล้วค่ะ ก็กะว่าจะมาสักสองชั่วโมงก็ น่าจะพอแล้ว ดูค่ะงามๆทั้งนั้น ถามว่ากินนักหนาไหม ก็ไม่กินนักหนาหรอกค่ะ แต่ว่าอยากมาอยากเก็บ ถ้าไม่ได้มามันเหมือนขาดอะไรเนาะ มันเหมือนพลาดปีหนึ่งอะ มันเหมือนพลาดไปอะ ดูค่ะ คุณป้าก็ไปไปเราไปเก็บเห็ดป่าเดิมกันดีกว่าออกแล้วป่านนี้ ออกค่ะออกออก เพราะว่าฝนชุบค่ะ ฝนชุบเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมานะ วันนี้อากาศดีไม่มีฝนค่ะ อุณหภูมิก็อยู่ที่สิบสิบสององศาสิบสี่องศาประมาณเนี้ยค่ะ ช่วงกลางวันนะคะ กลางคืนก็ไม่ถึงค่ะ กลางคืนก็ต่ำกว่าสิบองศาอยู่นะ ก็อุณหภูมิก็เหมาะสำหรับเห็ดเห็ดดำเขาจะออกอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ
ขามันยังเหนียวอยู่เลยนะเนี่ย
อุ้ยมันบานแล้วนั่นเนี่ยอุ้ยงามงามนะขายาวมากเลย
อืม ไม่เนี่ยขนาดนี้กำลังเก็บจะมาครั้งที่แล้วยังเป็นกระดุมอยู่เลย
เป็นกระดาษ
ฮะ พี่เคยทำอยู่ มันก็เป็นนะพี่ให้น้องยาน้องยาติดใจแต่ว่าพี่ไม่ค่อยชอบอ่ะเออแต่พี่
มันอร่อยแต่ว่ามันก็มีกลิ่นของมันน่ะ
มันมีกลิ่นของมันอ่ะ พี่พี่ก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยมักเท่าไหร่ แต่น้องยาเขากินอ่ะเขาชอบ
เห็ดอันนั้นน่ะมีมีอ่ากลิ่นไม่มีกลิ่น เห็ดอ่าที่เราเรียกเห็ดปวกอะ
อ๋อ
ไอเขาเรียกอะไร
แก้น่ะ
เก้นหนาเซียนี่
อ๋อ
ทำแหนมอร่อยมาก ไม่มีให้กินนานอะ มีแป๊บเดียวอะ
ไม่ต้องไปเอาที่กอร์สุ
หมดแล้วไม่ขึ้นแล้ว
อืมมันจะมีมาเรื่อยๆ
เอาเหรอ
เออ
ไปหน่อยสิ
เดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่เลิกงานบ่ายสอง
โอ้ย ดิฉันเลิกสามสองทุ่มพุ่นอะ
โอ้ นั่นแหละนั่นก็อย่างนี้เด
เข้างานเข้างานช้าช่วงนี้ทั้งอาทั้งเดือนอะทั้งเดือนค่ะ
ไปชมก่อน
เออ เดี๋ยวพี่ไปสำรวจให้
ไปสำรวจไปชมก่อนว่ามีอะไรอุ้ยได้เห็ดเหลือง
เอามาทำแหนมอร่อยป้าเอามานึ่ง
โอ้ย
นี่เห็ดเหลืองกำลังออกเนี่ยพี่ได้อยู่ตรงนี้นี่
นี่นี่นี่ดูดู
เนี่ยมันกำลัง
นึ่ง
เหมือน
ขึ้น
นึ่งสิ
ที่เราเก็บเมื่อวานเลย ลูกเล็กเด็กแดง
เห็นไหมเนี่ยมันกำลังออกเนี่ยดู
เดี๋ยวค่ะมากันสามสาวนะวันนี้นะ
เห็ดเห็ดเหลืองอะ่ะ
ลูกเล็กเด็กแดงเห็ดเหลือง
ไหนทำไมทำไมได้เก็บเห็ดเหลืองอะ
มันขึ้นมันกำลังขึ้นแหม
มันหลงมายังไงไม่รู้หนีป่ามันจะ
มันมายังไงมันโผล่มาเนี่ย
ป่านี้มันจะหาเห็ดเหลือง
นี่นี่ดูดูนี่
อ๋อดู
มันก็มีปรับปลายอยู่
เอามันขึ้นข้างทางกำลังขึ้นงามเลย
ดอกก็จะว่าสองนี่นี่สองดอกเก็บไว้ให้มันโต
ดอกเนี้ยกินอร่อย กึบกึบ
ก็ยังบอกว่าใช่หรือเปล่าเห็ดเหลืองทำไมดอกมันแปลก
เมื่อวานมีแต่แบบนี้แหละเมื่อวานอะ
อืม ป่านี่มัน มาเดินเอาบรรยากาศเฉยๆก็ยังได้เลยเนี่ย
ๆมาเดินออกกำลังกาย
ป่ามันแบบว่า ป่ามัน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่
สงบมากเลยอะ
เออเก็บเก็บเก็บพี่ก็ได้สองดอกพี่ยังพี่ยังถามดู เดี๋ยวนะ
อะ งัดงัดทั้งงัดทั้งงัด มันกำลังงามมากเลยอะ
ตัด แล้วก็ดึง
แต่นี่ขาไม่เหลืองขาสีดำ
มีเมนูหรือยังเนี่ย
มีอยู่ในหัวสมองเยอะแยะเลย <laughs> แต่ว่ายังไม่มีเวลาทำ
เอาไปซุปใส่ปลากระป๋อง
นั่นแหละที่สุดเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
มันมีหลายหลายเมนูอยู่
ทำง่ายด้วยไม่ยาก
ยังไม่ได้กินเลยปีนี้เนี่ย นี่ป้านี่
แต่ว่าขาดไม่ได้คือหอมแดง
ไปหลายรอบแล้ว ใช่
ต้องใส่หอมแดงใส่
ไปดึงมันกันนี่
บีบมะนาวเปรี้ยวๆ
ใส่ข้าวคั่วไหม ไม่ใส่นะ
ไม่ใส่ก็ได้
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่ข้าวคั่วนะมันจะหอม
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ถ้าใส่ก็อร่อยดี
ไม่ใคร
ยิ่งใส่ตะไคร้สดด้วยนะอู้
เนาะ
หอมมากตะไคร้เนี่ย
ตะไคร้ที่แปลงผักขึ้นมาก็ยังก็ยังว่าจะไปเก็บ ยังไม่ได้เลิกได้ยามมีป้าตั้งด้วย
โอ้ดูขายาวๆ
ตั้งใจวันนี้เลิกจากโบสถ์จะไปทำสวน
อืม
คุณป้าลากเข้าป่า
ออกกำลังกายรับอากาศบริสุทธิ์เหมือนกัน
พรุ่งนี้อากาศดีอยู่ไปสวนได้
พรุ่งนี้ก็ไปยังทันเลิกงาน
เลิกงานอะไรสองทุ่ม
โอ้ เออใช่
ใช่แต่แดง
ใช่ใช่มาฟังนี่นี่
ไหนดู ของคุณป้าได้เยอะอยาก
ค่ะได้แค่นี้แหละ
อืมดูเก็บสวยมากเลย
เก็บแบบพิถีพิถัน
ทางเก็บสวยๆนะ มาตามเวลานัดหมาย เดือน เดือนอะไรนะกันยาเหรอ
อันนี้เดือนกันยา
อืม
ยา
ปีที่แล้วเรามาน่าจะสิ้นเกือบเกือบสิ้นเดือนนะ
โอ้มันจะเข้าเอ่อเดือนสิบแล้วอ่ะ
อืมนู่นน่ะดำดำตรงนี้
เราต้อง
นี่เนี่ยตรงนี้ก็ได้ผ่านได้ไหม
มันเล็กไป
เล็กไปเหรอเล็กไป
เปลี่ยนให้มันโตก่อน
นู่นนู่นดำดำอ่ะ เห็นไหม
ให้มันโตก่อน
นู่นน่ะกอนั้นน่ะ
เออไป
เป็น
ไป
กอ
กอง
ไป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 
นั้นไปซูมเอาป้าสวยอยู่เด้
ไปสู่นี่นี่นี่เนี่ยมันรอยเด็ดอาทิตย์ที่แล้วนู่นนี่นี่
อ๋อ
นี่นี่
มาแล้วใช่ไหมเอาเก็บสิ
เอาก็ให้ถ่ายก่อนนะ
คุณป้าเก็บคุณป้าเก็บไง
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ต้องรอถ่ายรูปนะ
นู่นนู่นไปไปถ่ายตรงนู้น
อันนี้ก็อามาติลาเนี่ยอีกคนหนึ่งในการเก็บเห็ดกำลังงามเลยนะกำลังแบบ
กำลังสวย
พอดิบพอดีอะ
นี่มีให้ดูหมวกกันแมงบอกเนี้ย
นะ
ฟินหู
อ้าวเจอหน้าไอ้อะไรนะ นางแบบนางแบบเห็ด
นางแบบให้ดูแบบแบบกันแมงไม่ให้แมงเข้าหู เอาถุงน่อง
แต่ก็ไม่ค่อยมีถุงน่อง
เอาถุงน่อง ถุงน่อง
พี่ก็คิดว่าบวก
ถุงน่องค่ะ มันเป็นถุงน่อง เอาตัดเอาขามันออก
เออ
อันนี้กันแมงได้ดีมาก
ใช่ไหมเออไอเดียดีมากเลยอะ
อืม ใช่เนี่ยนำเสนอเลยเนี่ย
นำเสนอเลยใช่ไหมนางแบบเห็ด
อืม
นางแบบเห็ดค่ะนั่นเลยจุกมันดูดิ ไปได้อย่างมาจากไหนอะ
อืม คุณยายสวนไง
อ๋อยายโสนยายโสน
ยายสวนฟินแลนด์บอกแนะนำมา
อ๋อ เห็นแกอยู่แวบๆ แต่ก็ไม่ได้ดูละเอียดไง
อืม แกแนะนำวิธี
นั่นน่ะดู ป้องกันไอ้นี่
ป้องกันเห็บ ไม่ให้เข้าหู
ป้องกันเห็บอืมนาเมนาเมนุ่นนุ่นนุ่นตรงนี้เร็ว
อู้ยอ่ะเพิ่งเห็นนะนี่
ว้าวไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็นอู้ยว้าว
กำลังงามเลยนะ
สวยมากเลย ดอกใหญ่ด้วย
อืม งัดงัดงัดขึ้นมา
เอาขึ้นมากองไว้
เออ มีหลายสายพันธุ์ มันจะมีสองสายพันธุ์เห็ด
อุ้ยอันนี้สวยมากขามันใหญ่
ตัวเนี้ย อืม ขาใหญ่แล้วก็ดอกกำลังแบบว่า
อืม
พอดีอ่ะพอดี
กำลัง
ถอนถอนถอนงามมากกำลัง
ดังพรวดพรวดเลยอืมอู้ยดู
ยายโซนแกก็เข้าป่าทุกวันนะแกกินหมดไหมนั่นน่ะ หน้าแกเป็นเห็ดไปแล้วมั้ง
แกเข้าไปทำคลิปแล้วแกก็ออกมา
แต่ของแกขายไม่ได้แกไม่ได้ไปขายด้วยแหละ
อืม
ถ้าแกไปขายแกก็ได้ขายอยู่พ่อใหญ่ไม่ให้เข้า
ไม่เข้าเมือง
เออ ไม่ให้แบบ ไม่ให้ไปนั่งขายเหมือนแต่ก่อนอะ
อืมโอ้ยขาด
แต่ก่อนแกก็เอาเห็ดเอาพวก
หลาย ๆ อย่างไปรวมๆกันใช่ไหมอืม
ขายปอเปี๊ยะอะไรเงี้ยน่ะเออแกก็ขายปอเปี๊ยะอันนี้ปอเปี๊ยะก็ไม่ให้ทำแล้วอะเพราะว่าแกกลัว
อืม กลัวเขาว่า
กลัวโรค กลัวโรค
อืม
ย่านตายหั่นแหละ
ย่านกลัวตัวเองได้ไม่ได้กลัวคนอื่นนะ
ใช่
ป้องกันตัวเอง
แกก็แกเจ็ดสิบกว่าแล้วไง
อืม
อืม
กลุ่มเสี่ยง
ใช่
อุ้ย ตรงนี้สวยมาก
อะตัดตัดขาค่ะ ให้มืออาชีพตัดขา
มืออาชีพ
งามๆหลังจากเลิกโบสถ์วันหยุดก็ไม่หยุดกันนะเราน่ะ
นี่หยุดไงนี่คือวันหยุดเรา นี่คือวันพักผ่อนเรา
ใช่ไหม วันพักผ่อนของเรา
เนี่ยเห็นไหมแมงมันบินมามันก็ผ่านมันเข้าไม่ได้
นี่คือวันพักผ่อนของเรา
อืม
การเข้าป่าหาเห็ดมันก็เป็นการพักผ่อน
บินมาแล้วก็บินผ่าน
พี่หมวกก็ไม่ใส่แต่เมื่อวานพี่ไปทั้งวันก็ไม่เจอนะ
อืมดีเลย
ไม่เจอเห็บเลย ไม่เจอสักตัว
อืม
มันเย็นแล้วมั้งมันเย็นแล้วมันก็เลยไม่มีแล้วอะ
มันเย็น ถ้าลองร้อนๆอากาศนั่นน่ะหน้าร้อนนี่
จ้ะ
อืม
เห็บนะไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ไอ้ไอ้นั่นน่ะ ไอ้เขากวางน่ะ มันชอบบินมาเข้าหัว
บางคนก็บางคนก็บอกว่าถ้าแพ้นี่ก็
เห็บกับเหากว้างไม่อันเดียวกันเหรอคนละอันเหรอ
มันคนละอัน
พอละอัน
เอาเหรอ
เหากวางมันจะ มันไม่ค่อยกัดจ้ะมันมีปีกแล้วบางทีมันไม่ค่อยกัด
มันจะมีปีก
แก้ระไปที่ที่มีแก้ระปา
หรอกแต่มันบินเข้าหัว
อะแล้วเห็บอะ
แก้ระปา
เป็นยังไง
เห็บมันก็จะเป็นเหมือน
ไม่มีไม่มีปีก
มันจะกัดอย่างเดียวอ๋ออันนั้นน่ะ มันเข้าไปแล้วมันไปกัดเลย
อ่า
มันเข้าโดยที่
ไอ้ที่เขาเรียกไอ้ปุ้งกี่เหรอ
ปุ้งกี่นั่นแหละ
อ๋อ ปุ้งกี่อันตรายนะ
อืมอืม นั่นแหละ
นั่นแหละ
น้องปาล์มเขาเคยเขาโดนกัดไงแต่ว่า
น้ำเมย์น่ะเหยียบเต็มเท้าเลยเนี่ยเห็นไหมงามด้วยนะ
เต็มเต็มเลย
เออ
ดูนี่ สวย
เนี่ยไม่เห็นจริงๆนะ
ไม่เห็น
เห็นแต่อันเห็นอันอยู่ทางโน่น
มองอันเออ ไม่เห็นเลย
จะบอกว่าพุ่งกี่ปีที่แล้วกัดคุณสามี เป็นเหมือนแกแพ้น่ะ เป็นรอยวงวงแดงๆอะ
นั่นแหละมันถ้าคนแพ้จะเป็นอย่างนั้นน่ะ
จ้ะ แล้วแกก็ไม่รู้ว่าอะไรกัดแกขนาดแกเป็นส้วมอะไรเนี่ยนะ
ไม่บางถ้าเราไม่เห็นตัวน่ะจริงๆกุ้งกีบมันกัดแล้วมันจะมันจะติดนะ
มันไม่ได้คาทุกตัวหรอก
เออ แกไม่เห็นตัวมัน
พี่ อืม
อู้ดูงามมากนะเมย์
บางทีมันมันเราไปอาบน้ำมันก็ออกไง
เหรอ
ถ้ามัน
เนี่ย แล้วเวลาดึงออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นก่อเลย
อู้งามด้วยนัดพบหน้าอำเภอมาเก็บทุกปีทุกปีนะคะ ตรงนี้นะ
ที่เก่าเวลาเดิม
ใช่อะป้าตัดสิป้าตัดหนูดึงให้
ที่เก่าเวลาเดิม ตัดอะไร
ตัดขาเห็ดไง
ตัดขา โอเค อันนี้มันจะเป็นเชื้อ
มันมันขามันสั้นอะ
เออมันขึ้นกับอันนี้ไงเนี่ย
มันต้องตัดยังไงอะ
โอเค
ก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่ มันรากไม้ไงมันขึ้นกับ
ใช่
ต่อ
ก็งามของเขาอยู่นี่
อืมเป็นกอกอเนี่ย
นี่
โอ้ ว้าว เนี่ยก็ตัดเลย ไม่ต้องเสียดาย เพราะของเยอะ
ของมันเยอะ
เออ มันเยอะ
อุ๊ยในตลาดแพงมากนะคะ จะบอกให้
แพง ห้าสิบกรัมก็ห้ายูโรค่ะ
ว่าไป
เอาจริงๆเขาขายไอ้ไอ้กล่ององุ่นน่ะไอ้กล่อง
โลละยี่ โลละยี่สิบห้า
กล่องกล่ององุ่นเล็กๆอ่ะที่พิสมาน่ะ
เออ ห้ายูโรเลยเหรอ
ห้ายูโรห้ายูโรกี่เซนก็ไม่รู้ พี่ยังบอกโอ้ยพี่เลยชี้ให้คุณอนุดู นี่นี่เห็นไหมเนี่ย
เออ ของเรานี่แบบว่า
ฉันกินฉันฉันเก็บ
นี่
ฉันไปเก็บแล้วฉันแจกจ่ายเพื่อนร่วมงาน ได้กินอร่อย
คนที่เขาไม่รู้จักไปเก็บเขาก็ไม่เจอจริง ๆนะ
เออ
ไม่ใช่ว่ามันหาให้
เพื่อนเพื่อนร่วมงานเขาโอ้ยเขาดีใจเขาบอกทำไมเธอเอาเห็ดมาให้ฉันเหรอก็ฉันได้เยอะ เอาเธอไปเก็บแถวไหนวะเอ้าฉันก็ไปเก็บในป่าตัวเนาะ <laughs> ว้าวเขาเขาแปลกใจเขาไม่รู้เขา
บางคนเขาไม่รู้จักป่าเขาก็แบบ
เออเขาก็
เขาก็หาไม่เจอ
เออเขาเขาชอบกินเห็ดนะถ้าไปซื้อมันก็แพง
แพงมาก
เออเราก็มีเยอะก็แบ่งแบ่งกันกินแล้วคนเข้าชอบ
เห็ดเหลืองสามสิบกว่า เห็ดซุปปิโรนี่ เห็ดดำนี่ยี่สิบกว่า
อืม
บ้านเราก็เป็นพันพันบาท
อืมแล้วถ้าคนก็ชอบกินเห็ดเนาะเขาเราจะซื้อกินเขาก็ต้องคิดแหละ เออราคาก็ยิ่งคนครอบครัวใหญ่นี่ทำไมจะพอล่ะ
อืม
ซื้อกี่กล่องจะพอล่ะ
กิโลหนึ่งก็ลวกออกมาได้นิดนึงนะ
เออ อันนี้เก็บไว้มันโต
นี่ไงนี่ไงคะ
อ้อ
นี่
อุ้ยดูอะขาแบบเนี้ย
แดดสวยแสงเลย เดี๋ยว เดี๋ยวไปค่ะ มี มีให้เก็บไหม มีเห็ดให้เก็บ
นี่
บริเวณเนี้ยทั้งบริเวณ
ตรงนี้มันลมเนาะ มันเย็นๆเนาะใครเย็น
โอ้ยมาวันนั้นเนาะ
วันนั้นอ่ะ น้ำมูกไหล
น้ำมูกไหล แต่ก็สู้กันเด้นี่ขาเล็ก
อุตส่าห์นั่งกินข้าวกันด้วยนะวันนั้นน่ะ
เออที่ถ่ายส่งรูปไปให้ดูอ่ะ
กินข้าวในป่ากัน น้ำมูกก็ไหล
ป๊าดแผ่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 
โอ้ยดู
แสงมันสวยไง
น้อย
แสงแบบสวยมาก
ดูค่ะดู
ขาใหญ่ๆเนี่ย
แต่มันไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ
จ้า
มันเป็นพันธุ์ของมันหรือเปล่า
เพราะว่ามันมันไอ้นี่มั้ง
ไม่ไม่
มัน
มันเย็น
มันขึ้นที่หลัง
มันไม่มีที่ดูอะไรนะ มันไม่มีที่ให้มันขึ้น
ยาก
อืม มันขึ้นที่หลังเขา
มันก็เลยเล็ก
แต่พี่ชอบนะ เพราะว่าขามัน
เพราะมันไม่มีต้นไม้ให้ให้มันขึ้น
เออ เพราะว่าพี่ชอบ
อุ้ย
ขามันหนาดีขาใหญ่
เก็บเก็บนี่ค่ะ อุ๊ยเดี๋ยวไปเอามีดมาตัดดีกว่าเพราะว่ามันเล็กมากเลยค่ะ ตรงนี้ป้า มันมันขึ้นเป็นพืชเลยแต่ว่าต้นมันแบบยังไม่บานอะ เออ ไม่รอหรอกมั้ง <laughs> เดี๋ยวไปหามีดกัน มันมีให้เก็บทุกที่อะเนาะ
ละมันมีละลายไปเลยตรงนี้น่ะ
เออมันมี มันมีอะไรอะ มีแบบ
เดินไปตรงไหนก็ก็ได้
เอามีรอยคนเก็บหรือว่ามีกวางมากิน
มีมีเอ่อไออาทิตย์ที่แล้วมีคนฟินมา
อ้าวเหรอ
ตรงนี้น่ะ
นี่ไงนี่ละรอยรอยเขาเก็บเนี่ย
อืมมีคนฟินมาเก็บ
มันเยอะ มันเยอะ มัน อุ้ย
อ๋อ
เหยียบเห็ดล้อเป็นอะไรเลยคุณป้า
ตกใจ ตกใจตัวเอง
อืม
อู้ดูขา
ขามันเหลืองเหลือง
เห็นแต่ดอกแต่ขายาวมาก
ใช่ไหม เห็นแต่ดอกแต่ว่ามดมันมด
อืม มอส
บอกกระลิ่นพันกัน
มอสมันสูง
เออมดมันสูงแล้วมันก็มัน
เดินได้ขาเหลืองอ๋อยเลย
เขาเรียกมันชุ่มชื้นอะ
อู้นูนนูนนูนเต็มเลย
ช่วยเก็บหน่อยเนี่ย ตรงเนี้ยดูเต็มไปหมดเนี่ยเห็นไหมนี่
อืม
นี่นะนั่นเมย์ตรงนี้นี่ มาเก็บเร็วนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
อู้สวยสวยนี่นี่ดู
เห็นไหม อืม
เก็บกองไว้กัน
มันกำลังเขาเรียกมันตูม
กำลังหวานเลยแหละเนี่ย
อืม
กำลังแซ่บ
กำลังตูมตูมอะ
ปุ้ยก็บอกว่าเขาเอาไปคั่วใส่ไข่
อ่าอ่า
คั่วเห็ด ให้สุกแล้วก็เทไข่ลงทับ
อ่า
เมนูปุยปุย
เมนูเหนือเหรอ หรือว่าเมนูของปุ้ยเอง
อืม เมนูของปุ้ยเอง ปุ้ยคิดขึ้นมาเอง
นึกว่า นึกว่าปุ้ยเป็นคนเหนือ เมนูคนเหนือ
อืม หมกมั้งเมนูเหนือหน่อยเห็นเขาบอกเขาหมก เหนือกับอีสานก็คล้ายๆกัน
กินรสจัดเหมือนกัน
อืม ไม่ต่างกันมาก กินปลาร้าเหมือนกันแต่ปลาร้าคนละแบบ
อะปลาร้า
จับใบไม้กิ่งไม้
โอ้ยอันนี้อ่อนไป
ฮะ
อันนี้อ่อนไปนี่เก็บยากแล้วนะ
อืม
นู่นน่ะสวยนู่นน่ะ
นู่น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 
มานี่น้าเมย์มาเก็บตรงนี้เร็ว
นู่นนู่นนู่นเพียบเลยน่ะนะ
อะพี่พี่จะยกไอ้นี่กิ่งไม้ให้เนี่ย
เนี่ยกำลังอร่อยน่ะนะคุณน่ะ
บอกว่าฉันมุดยังไงพวกเธอก็ตามฉันมาแล้ว
อืม
อืม เดี๋ยวก่อน
ดอกบ
แต่ว่าก็ยังยังไม่แก่ถึงขนาด
กำลังกินน่ะแหละ
อืมดู
อืม
โอ้ย
อุ้ย เป็นกำเลยค่ะ ดูสิคะ โอ้ย popular แต่เนาะมัน
คน
เวลาเนาะ
คนเก็บมืออาชีพนะเนี่ย
อืม
นู่นนู่นนะเมย์นู่นดูตรงนู้นน่ะ
สวยสวย
กองไว้ก่อนกองไว้
กองไว้แล้วค่อยไปตัดนู่น
นู่น กองไว้นู่นน่ะ
อุ้ย
โอ
อื้ ม ท้องร้องอะ
ฮะ
หิวข้าว
หิวข้าว
หิวข้าวไหม
กินขนมปังไม่อยู่ท้อง
ทำไมไม่เอามาด้วยล่ะเมื่อกี้เนี่ย น่าจะติดใส่เอ่อตะกร้ามาด้วยถุง
อืมสวยสวย
อืมมากเดี๋ยวค่ะดู
เหลืออีกกอหนึ่งเอ้ยหลายกอเอากอนี้ไม่สวย
กอง
เอากอนี้
กองกองนั้นเริ่มแก่
อืมเริ่มใบหยักใบเขาเป็นหยักหยักแต่มันกรอบกรอบ
อืม เนี่ยอันนี้เล็กไปเหรอใช่ไหม
คือมันไม่โดนแดดเนี่ย
อืมเล็กเล็ก
อืม
มันไม่โดนแดดมันกรอบ
มันไม่โดนแดด
มันฉ่ำ
อืม
ก็อุตส่าห์มาแอบขึ้นยังเห็นเขาอีก
ตาดีอืมตาหากิน
ตาหากิน อันนี้มันแก่ไปเนาะ
อืม
แก่ไป
ตัดขากัน
เออตัดพี่อ้อย
อะวางได้หรือยัง
จัดไป
กลางได้แล้วค่ะ
วางได้แล้วค่ะ
อ่าก็ให้มาตัดขา
เอ้า
เออเออ
เกี่ยงกัน
เปลี่ยนแผนก
เปลี่ยนแผนกแล้ว
เออ
จะมาเอาตรงนี้ไงตรงนี้เยอะอยู่
อันนี้มันเป็นขาขาน้ำตาลขาดำอืมมีที่ตัด
ขาดำ ขาดำ
อืมโอ้ก็เริ่มหนักแล้วเนี่ย
ทุกคนมีถุงสำรอง
ไม่มีค่ะ
เอ้า ก็ถุง ถุงปุ๋ยอันนึงไงถุถังใบหนึ่งคือน้าเมย์ไม่ได้ใส่ถัง
ไม่ได้ใส่
เอาเหรอ
เอาแค่นั้นวันนี้ไม่เอาเยอะ
เอาเต็มนี่ก็พอใช่ไหมโอ้ยเต็มนี่ก็จะสิบโล
จ้ะไม่เต็ม ไม่เต็มก็ได้ เอาแค่พอเวลากลับก็คือกลับ เพราะว่าเวลาทำเด้อมันนาน
เออ
ตัดไปเลยดิแม่ไป
ทำ
ตอนทำความ
ถึงก็ไม่ต้อง
ได้โหดกว่าเด้อ
สะอาดนะนะตอนไปปัดนะ
อืม
มันต้องฉีกด้วยนะฉีก
มันบอกก็ต้องฉีก
เพราะว่า เออ ปีที่แล้วลูกสาวเจอตะขาบแล้วมันไม่กินอีกเลยอะ
แต่มันดีอย่างหนึ่งเวลาเราเอาลง เอาลงอ่างแล้วเปิดน้ำเยอะๆน่ะ
บอกโอ้ย
ใบไม้มันจะลอยขึ้น แล้วตักออก
อืม
บอกมันก็เป็นของธรรมชาติมันไม่เห็นเป็นไรเลยลูก
ไม่แล้วอย่างถ้าถ้าเออนี่ก็วางไม่ได้เนาะพี่เอาวางที่ที่นั่นน่ะ ใบไม้เหี่ยวอะไรมันก็จะหล่นไง
อืม
อืมเวลาเราจะมากินเราก็เอามาล้าง
หนูก็เอาลงอ่างเลยแหละพี่แต่เปิดน้ำใส่เยอะๆ
อืม
ทีนี้เนี่ยใบไม้ที่มันเป็นใบไม้อะมันก็จะลอยขึ้น
อืมอืม
กดเห็ดลงใบไม้มันจะลอยขึ้น
คุณป้าเต็มถังแล้วนะเต็มเต็มตะ
ยังไม่เต็ม
ใกล้เต็มตะกร้าแล้วน่ะ
เต็มตะกร้าน้อยแล้วนะ
ค่อยๆเก็บไป
เดี๋ยวหนูไปตัดขานู่นก่อน
กองไม่ไม่ได้
เอาไป
กองอยู่นู่น
ตัด
พอแล้ว
น่ะเออ ของป้าได้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะเนี่ยของป้าสองสอง
Mm, ai nyt sato kuvattavaa.
ป้าอ้อยชนะเลิศ
เออ
ไป ไปเรื่อย
อันนี้ของป้าเนย อันนี้ของสาวเมย์
Mm-hmm.
โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งเหรอคะ
ๆชั่วโมงครึ่งใช่ไหมสองชั่วโมงครึ่ง
คุณนรบอกสองชั่วโมงครึ่ง
เออก็เท่าเมื่อวานที่เราเดินกันมา
ได้เห็ดดำ ทุกฟิโรว่าไปเหรอโอเคกลับบ้านกันได้แล้ว น่าจะเป็นงวดสุดท้ายหรือ
หรือ
จะมาอีก
ไม่
เปล่า
ไม่
หรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้
Me, onko näitä
ไม่รู้ใช่ไหม
S-Marketissa vai
Yeah,
Ah.
on ask market.
Mm.